มาดูเจ้าตัวรถโฟล์คลิฟต์กันบ้าง ก็ ซี พี ซี ดี สองห้า คิว สองสอง เค ทู เอ็ม สามร้อย ก็คือเครื่องเชิงชาย สี่เก้าศูนย์ รุ่นธรรมดาเนาะ ไม่ใช่รุ่นตัวหัวฉีดบอสนะครับ รุ่นเนี้ยมันทนอะไหล่ก็ถูกนะฮะ ผมก็แนะนำลูกค้าประจำเลยนะฮะ ถ้าลูกค้าไม่ได้แบบ ต้องการที่จะ อะไรขนาดนั้น ผมว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ดีราคาไม่แพงนะฮะ ลูกอ่าลูกค้าโทรมาปรึกษาเรื่องหน้างานก่อนว่าหน้างานมีความชันประมาณ ยี่สิบ เพราะไม่รู้ว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่า จึงขอให้เอารถไป test หน้างานอ่าทีมงานก็เอารถไป test หน้างาน ถ้าใช้ได้ก็จะเอาเลย หน้างานอยู่สมุทรสาครหมึกพิมพ์และวัสดุที่ใช้พิมพ์ทุกชนิดนะฮะ เครื่องพิมพ์และวัสดุพอไป test หน้างานแล้วก็ใช้ได้ลูกค้าก็จัดการเลยนะครับผมตามรูปภาพนี้ ก็อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นรุ่น นิยมรุ่นเบื้องต้นของเจ้าตัว สองจุดห้า ตัน สาม เมตร ใครๆก็คิดถึงตัวนี้ราคามันไม่แพง ดูแลรักษาง่าย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามเวลานะครับผมทุกๆ เดี๋ยวนี้เขาให้เท่าไหร่ สองร้อย มั้ง หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยแหละ ผมไม่แน่ใจ ก็ ดูแลมันแค่นั้นนะครับ ผมว่ามัน มันก็ไม่ได้มีอะไรอะ ถ้าไม่ได้ดูแลเนี่ยเนี่ยมีอะไรแน่นอน หรือว่าคนใช้งานไม่ค่อยไม่ค่อยดูแลน้ำมันเครื่องเลย น้ำมันเครื่องนี่ดำปี๋เหลวซะอย่างกับเป็นน้ำอย่างเงี้ย สุดท้ายเครื่องก็ติด ติดก็ต้องมาทำยกเครื่องใหม่อะไรใหม่วุ่นวายอะลูก เจ้าของก็ไม่ไม่พอใจหรอกครับ มันต้องมาเสียตังค์โดยที่มันไม่ใช่เรื่องเนาะ เพราะของมัน มันไม่ควรจะพังอ่ะอ่าแต่ถ้าอ่าดูแลตามรอบมันอ่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ มันก็ไม่มีปัญหาหรอก แล้วก็เป่าฝุ่นมันบ่อยๆหน่อยครับ ถ้าโรงงานฝุ่นเยอะเนี่ยต้องเป่าดูแลหน่อย อยากให้คนคนคนดูแลรถดูแล แต่ถ้าลูกคนหลายมือหรือว่าเป็นที่ไม่ใช่คนไทยที่ขับเนาะ ก็ต้องมีกฎมีระเบียบให้เขาหน่อยครับ ไม่งั้นมันก็จะลำบาก แล้วลูกเจ้าของก็จะปวดหัว พอปวดหัวมันก็ต้องมีแต่เรื่องเสียตังค์อะเนาะ เราก็เข้าใจครับ เราก็เป็นเจ้าของเหมือนกันบางที มันเรื่องไม่น่าเสีย อ่า มาบ่นเรื่องนั้นซะแล้ว <laughs> ก็ยังไงนะต้องการตัว Heli ดีเซล สองจุดห้า ตัน สาม เมตร ก็ติดต่อทาง MultiX พวกเราได้ครับ เราก็ยินดีครับ ยินดีทุกอย่างเลยครับผม แล้วก็ลูกค้าเก่าต้องการแบบไหนอะไรยังไง จะให้เราไป test จะให้อะไรยังไง บอกบอกพวกเรามา เดี๋ยวพวกเราจัดการให้ แต่ถ้าอะไรมันขาดเหลือหรือมันช้าไปหน่อย ทางผมก็ยินยินดีรับผิดชอบครับ ก็เดี๋ยวจะรีบจัดการให้แน่นอนนะครับ ลูกค้าทุกคนอยู่ในความดูแลของเราทั้งหมดครับผม ขอบคุณครับ